สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนแลงๆ พี่น้อง 4 โมง 4 โมงกว่าพี่น้อง ยายบ่ได้ลงคลิปมื้อหนึ่งละพี่น้องเอ้ย ไปลงเกี่ยวกับงัว งัวฟรี 5 ปีคืนทุนพี่น้อง ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง อย่าซนกัน อย่าซนกัน พี่น้องเอ้ย ไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัวรอบแลงจ้าพี่น้อง รอบเช้ารอบหนึ่ง รอบแลงรอบหนึ่ง พี่น้อง พี่น้องว่างัวยายจ่อยอยู่บ่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ายายเบิ่งก็บ่ถือว่าจ่อยเดะล่ะเนาะ เพราะว่าเฮาก็เกี่ยวหญ้าเลี้ยงดีอยู่พี่น้อง ทั้งเฟืองทั้งหยังให้กิน ก็ถือว่าบ่จ่อยดอก พี่น้องเอ้ย แต่ว่ายายยากยาก ยายอยากขายออกพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็ถืกโพดเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง อยากขายก็อยากขาย พ่อค้าก็ให้ถืกถืกพี่น้อง ยายละกลืนบ่เข้าคายบ่ออก อยากขายออกอยู่พี่น้อง อยากขายออกอยู่ 10 โต มีผู้ใดสนใจอยากมาเหมาบ่พี่น้อง 10 โต ทั้งงัวใหญ่งัวน้อยน่ะแม่ลูกล่ะพี่น้อง ราคามันก็คันมันบ่หลุบทุนหลายก็ยายก็สิขายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับงัวคอกบ้านๆ พี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจสิซื้อไปเลี้ยงบ่ หรือพ่อค้าสิซื้อไปต่อยอดขายเอากำไรอีหยังกะ มาเบิ่งให้ยายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ยายกะยังบ่ทันได้เข้าไปศึกษาเบิ่งพ่อค้าอยู่พี่น้อง นำตลาดนัดเนาะ ก็สิเข้าไปศึกษาเบิ่งอยู่พี่น้อง ถามเขาเจ้าเบิ่งอยู่ ถ้ามีผู้อยากมาเหมามาซื้อไปพี่น้อง บ่เหมาก็ซื้อไปเป็นคู่เป็นโคมไปพี่น้อง ออกเทื่อละโคมละโคมเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็ตื่นคือกันเว้ย <laughs> มันหลายโตพี่น้องเอ้ย ยายก็เมื่อย มันหลายโตก็ดีดอก ก็ดีใจอยู่ งัวหลายโตพี่น้อง ได้งัวคอกงัวฝูงงัวหยัง แต่ว่ามันเมื่อยนี่แหละ เมื่อยเกี่ยวหญ้า เมื่อยเกี่ยวหญ้าให้กินพี่น้องเอ้ย เป็นวุ่นๆ อยู่เนาะพี่น้อง หญ้าบักหลายก็เป็นวุ่นๆ อยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มาชมให้แหน่เด้อ งัวพี่น้อง ไผอยากได้ก็ติดต่อมาเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ อันอยู่ไกลหลายเพิ่นอยากได้อยู่ มันไกลหลายเพิ่นก็บ่มาดอกพี่น้อง มีแต่ไทใกล้ๆ เฮานี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายขึ้นเบอร์ให้จ้าพี่น้อง งัวยายมันนอนคอก มันตมมันหลายพี่น้องเอ้ย มันก็เลยบ่สะอาด มันอาจสิบ่สะอาดเด้อพี่น้องเด้อ เอาจ้าพี่น้อง ส่ำนี้เด้อจ้า มื้อนี้สั้นๆ แค่นี้เด้อพี่น้อง โฆษณาขายงัวพี่น้องเอ้ย อากาศยามแลงๆ งัวก็เล็มหญ้า ธรรมชาติ หญ้าเขียวแน่ เล็มหญ้าแน่ จ้าพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง